ศูนย์
สนุกสนานกันนะฮะ ลูกนี้มาดูแต้มแรกเสิร์ฟมาลูกนี้เปิดได้ ลูกนี้ชงมาเตะลูกนี้โอ้โห
สิงห์ก่อสร้างได้แต้ม
อะไรจะขนาดนั้น ไม่แค่เพียงแค่ชงยังเตะได้อีกต่างหากไม่ธรรมดา
น่าจะเป็นรอบตัดสินเหรอฮะ
โอ้เป็นยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณ
ศูนย์หนึ่ง
ผู้หลักผู้ใหญ่ทางอำเภอศรีเชียงใหม่นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นท่าน นายกเทศมนตรี ตำบลศรีเชียงใหม่
ไม่มีลูกหวีได้แต้ม
ท่าน ผู้ชงชานันโท หรือท่านนายกศาสตร์ของเรานะฮะ แล้วก็ ชมรมกีฬาศรีเชียงใหม่ นะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายนำโดยท่านยุทธนาศรีตบุตรนะครับ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลศรีเชียงใหม่
หนึ่ง เท่า
ท่านกิตติโชตินะครับ ท่านสิริพรสมาชิกสภาเขตหนึ่งและเขตสองอำเภอศรีเชียงใหม่ลูกนี้เป็นยังไงโอ้
เสียล้ำตะข่ายไม่มีลูกหวีได้แต้ม
โอ้โห
เป็นทรง
เล่นล้ำตะเล่นลูกล้ำตะข่ายกัน ลูกนี้ นะครับสงสัยเขาเห็นไหมครับเมื่อมีผิดมีอะไรก็ขอโทษขอโพยกันนี่ฮะน้ำใจนักกีฬา นะครับน้ำใจนักกีฬา เอ่อห้ำหั่นกันแค่ในเกมแต่นอกเกมเราคือเพื่อนกัน นะครับ อ่ะเรามาดูเกมกันต่อ
หนึ่ง สอง
แต้มยังสูสีอยู่นะครับหนึ่งต่อสอง ลูกนี้มาดูว่าฝั่งไหนจะได้แต้มเสิร์ฟข้ามมาลูกนี้ลูกนี้
ออก
ออกนะฮะ
ไม่มีลูกหวีให้แต้ม
สิงห์ก่อสร้างเสิร์ฟมาลูกนี้ออกไป โอ้โหบรรยากาศตอนนี้อากาศดีมากนะฮะสำหรับเหมาะแก่การคนที่ยังไม่นอน
หนึ่งสาม
หนึ่งต่อสามนะ สิงห์ก่อสร้างเสิร์ฟมาลูกนี้โอ้โหยังติดเน็ตอยู่
ไม่มีลูกหวีให้แต้ม
ยังเป็นฝั่งของสิงห์ก่อสร้างได้เสิร์ฟอยู่
หนึ่งสี่
หนึ่งต่อสี่นะฮะ โยนมาลูกนี้เสิร์ฟโอ้โหยังติดเน็ตอยู่
ไม่มีลูกหวีให้แต้มเป็นส่ง
โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นนะครับ
เป็นห้านะ
เซปาตะกร้อคู่นี้นะครับสำหรับคู่ต่อไปก็เป็นทางชิดชนนะครับกับออสมิวสิก ก็เตรียมตัวไว้เลยนะครับนักกีฬาก็เตรียมตัวไว้เลย ชิดชนกับออสมิวสิกนะครับ
ห้าหนึ่ง
อ่ะ อ่ะ ลูกนี้ยกมาโอ้เตะ กรรมการ
เสียถูกแขน
โดนแขนนะ
สิงห์ก่อสร้างได้แต้ม
ต้องขอขอบคุณนะครับท่านวีรศักดิ์รักษาสัตว์นะครับท่านสทล่านะอดีตท่านก็เป็นนักตะกร้อนะครับอำเภอศรีเชียงใหม่เหมือนกัน ก็ไม่ธรรมดาสทล่าเห็นตัวใหญ่ๆอย่างนั้นเวลาฟาดแรงนะฮะ เวลาแกลงแรงลงทั้งตัวนะฮะ
ห้าสอง
<laughs> พี่ล่าของเรานะฮะก็อดีตกีฬาอำเภอนักกีฬาอำเภอนักกีฬาจังหวัดนี่นะฮะอดีตนักตะกร้อเหมือนกันพี่ล่า โอ้โหลูกนี้เหยียบออกมาโอ้โห
สิงห์ก่อสร้างได้แต้ม
ยังไหลต่อได้อีกนะครับยังมีต่อได้อีกลูกนี้ โอ้โห เทศบาลตำบลศรีเชียงใหม่วันนี้ถือว่าสุดยอดจริงๆมีข้าวต้ม ไว้ให้กินด้วยใครหิวข้าวก็มาเด้อครับเด้อ เออโจกโจกโจก
ห้า สาม
โอ้มาแมนงานบุญเนาะมีโจกให้กินพร้อมดีแท้ อ่า อ่า เสิร์ฟมาลูกนี้ลูกโอ้โห
ออก
ออกนะ
สิงห์ก่อสร้างได้แต้มเป็นทรง
โอ้โห ก็ยังไม่ขาดกันนะสลับแต้ม ตอนนี้ยังอยู่ที่ห้าต่อสี่
สี่ห้า
นะครับยังสูสีกันอยู่ไม่รู้ว่าจะออกฝั่งไหนในเกมสิบห้า ขอประชาสัมพันธ์ว่ารอบในรอบรองชนะเลิศหรือรอบชิงชนะเลิศเราจะแข่งกันในเกมยี่สิบเอ็ดแต้ม
เหลือลูกแขน
โอ้โหโดนแขน
ไม่มีลูกหมีแต้ม
นะฮะบล็อกดีแต่ไปโดนแขนนะฮะ กรรมการก็โอ้โหชุดนี้ เป๊ะเหลือเกินห้ามเถียงห้ามหลับตาสั่งใส่กรรมการ
สี่
<laughs> อ่ะ
หก
ห้ามเถียงห้ามหลับตาสั่งกรรมการลูกนี้ ฉันอบรมมาอย่ามาเถียงฉันว่างั้น อ่ะ เสิร์ฟมาลูกนี้โยนมาลูกนี้ ยังเกี่ยวได้อยู่ลูกนี้มากลางขอเตะ
ดีสิงห์ก่อสร้างได้แต้ม
เต็มบล็อกเต็มๆฮะดูภาพช้าลูกนี้สิงห์ก่อสร้างเสิร์ฟไปเกี่ยวได้ด้วยหลังเท้าเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดชงมาสุวิชาเตะมาติดบล็อกโอ้โหอะไรจะขนาดนั้น อุ้ยใครว่าเหนื่อยไหมฮะเหนื่อยไหม ถ้าไม่เหนื่อยขอเสียงคนดูดังๆหน่อยจ้า อุ้ยกรีดดังมาแม่ลูกตกเคลื่อนมาหมูเจ้านี่ก็ได้
ของที่ ห้าหก
อ่ะตามมาติดๆห้าต่อหก ลูกนี้เป็นยังไง เสิร์ฟมาลูกนี้โอ้โหติดเน็ตนะ
ไม่มีมีแต้มเป็นทรง
เป็นทรงนะ กรรมการชุดนี้เป๊ะเหลือเกินฉันอบรมมาบอกอย่างนั้นฉันอบรมมา อ่า มาดูฝั่งของ แม่มีลูกหมี
เจ็ดห้า
เจ็ดต่อห้า ทีมไหนที่ชนะเซตนี้ก็จะเป็นฝ่ายชนะไป เสิร์ฟมาลูกนี้เปิดมาได้โดยต้าราชนาวีลูกนี้สวนกลับขึ้นมา
ไม่มีมีแต้ม
โอ้โหลูกล้นมา ทางฝั่งแม่มีลูกนี้เสียบมาโอ้โหได้แต้มเลย โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นนะครับกิจกรรมอย่างนี้ก็ถือว่า
เป็นแดนครับ
สุดยอดนะครับ อ่ะเปลี่ยนแดน เมื่อออกเซตที่สามนะครับถ้าเกมสิบห้าจะเปลี่ยนแดนที่แปดแต้มนะครับ เอ่อก็จะเป็นการสลับฝั่งเล่นเพื่อไม่เป็นการไม่เสียเปรียบแต่ไม่ใช่การขอเวลานอกนะฮะเรามาดูในเกมกันต่อ
ลงสนาม
ก็ยังเป็นทางฝั่งของ
หยุดครับสิงห์ก่อสร้างขอเวลานอก
อ่ะสิ่งก่อสร้างขอเวลานอกสิ่งก่อสร้างขอเวลานอกเราก็เปิดเพลง